ทุกคนลองนึกดูนะครับว่า คืนหนึ่ง ทุกคนเข้านอนตามปกติ หลับสนิทเหมือนทุกคืน แต่พอตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ทุกคนกลับพบว่าร่างกายของตัวเองเนี่ยเต็มไปด้วยบาดแผลลึก ทั้งที่ทั้งคืนนั้น คุณไม่ได้ลุกออกจากเตียงเลยแม้แต่นิดเดียว ถ้าความฝันไม่ใช่แค่ภาพหลอนในหัว แต่เป็นสถานที่ที่มีใครบางคนรอฆ่าคุณอยู่จริง คุณยังจะกล้าหลับอยู่ไหมครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับตำนานสยองขวัญปีศาจที่ตามล่าเหยื่อในความฝัน และลากพวกเขาไปตายอย่างทรมาน และนี่คือการละครั้งหนึ่งกับเรื่องราวของ Freddy Krueger ปีศาจแห่งถนนเอ็มสตรีทครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในเมืองเล็กๆที่ดูเงียบสงบและสมบูรณ์แบบอย่างสปริงวูดไม่มีใครรู้เลยว่าใต้รอยยิ้มของผู้คนกำลังซ่อนความลับอันดำมืดบางอย่างเอาไว้ ซึ่งความลับนั้นเริ่มต้นจากชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่า Freddy Krueger เด็กชายที่เติบโตมาในบ้านที่เต็มไปด้วยความรุนแรง เขาถูกทุบตี ถูกทารุณกรรม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนจิตใจค่อยๆ บิดเบี้ยว จากเด็กธรรมดาคนหนึ่ง กลายเป็นคนที่แตกสลายจากภายใน เกินกว่าจะเยียวยาให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ เฟรดดี้ได้ทำงานเป็นภารโรงในโรงเรียนท้องถิ่น ภายนอกเขาดูเป็นแค่ชายสันโดษคนหนึ่ง เงียบๆ น่าสงสาร และไม่มีพิษมีภัย แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าใต้โรงเรียนแห่งนั้น เขาแอบสร้างห้องลับเอาไว้ในห้องหม้อน้ำ สถานที่ที่ร้อนระอุ และอบอวลไปด้วยเสียงพ่นของไอน้ำ รวมถึงกลิ่นของสนิมเก่า และที่นั่นเอง เขาเริ่มทำสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับมนุษย์ เขาเริ่มลักพาตัวเด็กๆ พาพวกเขาไปยังห้องลับใต้ดิน และที่นั่นเด็กๆ ถูกทรมานและถูกทำร้าย ก่อนจะถูกสังหารอย่างไร้ความปราณี และเพื่อทำให้ความบ้าคลั่งของตัวเองสมบูรณ์แบบ เฟรดดี้ได้สร้างอาวุธขึ้นมาด้วยมือของเขาเอง มันคือถุงมือหนังเก่าๆข้างหนึ่ง ที่ปลายนิ้วทั้งสี่นั้นติดใบมีดโกนแหลมคมเอาไว้ อาวุธชิ้นนั้นไม่ได้มีไว้แค่ฆ่า แต่มันคือเครื่องมือสำหรับระบายความแค้นที่เขามีต่อโลกใบนี้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ความจริงที่ถูกฝังเอาไว้ก็ถูกเปิดโปง พ่อแม่ในเมืองสปริงวูดรวมตัวกัน เพื่อลากตัวเฟรดดี้ออกมารับโทษ แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด คือระบบกฎหมายกลับทรยศพวกเขา เฟรดดี้หลุดรอดจากข้อหาด้วยช่องโหว่ทางกฎหมายที่น่าเจ็บปวดเกินจะรับได้ ความโกรธแค้นของพ่อแม่เหล่านี้พุ่งทะยานจนถึงขีดสุด และวินาทีนั้นพวกเขาก็ไม่รอความยุติธรรมจากศาลอีกต่อไป ในคืนที่มืดมิดและหนาวเหน็บ กลุ่มพ่อแม่ที่อัดแน่นไปด้วยความแค้นที่สุมอยู่ในใจ มุ่งหน้าไปยังห้องหม้อน้ำใต้โรงเรียน พวกเขาล้อมอาคารหลังนั้นไว้ ไม่มีทางหนีให้เฟรดดี้ จากนั้นเทน้ำมันก๊าซลงไปทั่วทุกมุม กลิ่นเชื้อเพลิงอบอวลไปทุกที่ และในวินาทีต่อมา เปลวไฟก็ถูกจุดขึ้น เผาผลาญทุกอย่างจนเหลือเพียงซากที่วอดวาย ท่ามกลางเสียงกรีดร้องนั้น และเปลวไฟที่แผดเผาผิวหนังของเฟรดดี้จนเละ ในวินาทีสุดท้ายก่อนตาย สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น เงาดำสามตนที่เรียกตัวเองว่าปีศาจแห่งฝัน ปรากฏตัวท่ามกลางเปลวเพลิง พวกมันยื่นข้อเสนอชีวิตอมตะแลกกับการเป็นทูตแห่งความสยดสยอง ซึ่งเฟรดดี้ไม่ลังเล เขาตอบตกลงด้วยความแค้นที่สุกงอมอยู่ในใจ ร่างกายของเขาถูกเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่าน แต่จิตวิญญาณของเขากลับจุติใหม่ในมิติที่ไม่มีใครเอื้อมถึง ซึ่งสถานที่แห่งนั้นมีชื่อว่าโลกแห่งความฝัน หลายปีผ่านไป เรื่องราวของเฟรดดี้ค่อยๆเลือนหายไป กลายเป็นแค่ตำนานเมืองที่ผู้ใหญ่เอาไว้ขู่เด็กก่อนนอน แต่แล้ววันหนึ่ง ฝันร้ายก็เริ่มล้ำเส้นเข้ามาสู่โลกแห่งความเป็นจริง วัยรุ่นบนถนนเอ็มเริ่มฝันถึงชายคนหนึ่งที่มีใบหน้าที่ไหม้เกรียม ผิวหนังบิดเบี้ยว เขาสวมเสื้อไหมพรมลายทางสีแดง และหมวกเฟโดราสีน้ำตาลเข้ม เฟรดดี้ปรากฏในสถานที่ที่พวกเขาคุ้นเคย แต่ทุกอย่างมันบิดเบี้ยวผิดรูป ทางเดินยืดยาวเกินจริง ผนังบิดงอ แสงไฟกระพริบวูบวาบ และทุกครั้งที่เขาเดินเข้ามาใกล้ จะมีเสียงโลหะจากถุงมือใบมีดขูดไปตามท่อเหล็ก ในดินแดนแห่งความฝันนี้ เฟรดดี้อยู่จุดสูงสุดที่ไม่มีใครต่อกรกับเขาได้ กฎฟิสิกส์ไม่มีความหมาย เขายืดแขนให้ยาวผิดธรรมชาติได้ ย้ายสถานที่ได้ในพริบตา แม้แต่แปลงร่างของตัวเองให้กลายเป็นสิ่งที่เหยื่อกลัวที่สุดในใจ แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าอำนาจทั้งหมดนั้น คือกฎที่ไม่มีใครหนีพ้น มันคือกฎแห่งแรงสะท้อน ถ้าเฟรดดี้กรีดเลือดเหยื่อในฝัน ร่างจริงที่นอนอยู่บนเตียงก็จะมีบาดแผลปรากฏขึ้นจริง ถ้าเหยื่อถูกฆ่าตายในความฝัน หัวใจในโลกความเป็นจริงก็จะหยุดเต้นตามไปด้วย สุดท้ายเหล่าวัยรุ่นต้องพบเจอกับความสยดสยองและความโดดเดี่ยว ไม่มีใครช่วยพวกเขาได้ พวกเขาลองทำทุกทางเพื่อไม่ให้ตัวเองหลับ ทั้งอัดยากระตุ้น กรีดผิวหนังตัวเอง ให้รู้สึกเจ็บจนไม่สามารถหลับได้ หรือแม้แต่ตั้งนาฬิกาปลุกทุกๆสิบนาที แต่สุดท้ายไม่มีมนุษย์คนไหน เอาชนะความอ่อนเพลียของร่างกายได้ และในวินาทีที่เปลือกตาปิดลง เฟรดดี้ก็จะยืนรออยู่ตรงนั้น พร้อมรอยยิ้มแสยะที่ทุกคนที่พบเจอเขาจะไม่มีวันลืม และสนับสนุนความสยดสยองของ Freddy Krueger โดย Ophtus ครับ ใครกำลังหาแว่นกรองแสงดีๆ ใส่กรองแสงก็ได้ ใส่ออกจากบ้านก็เท่ ให้ Ophtus เป็นตัวเลือกของคุณนะครับ คำถามคือ แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ภารโรงธรรมดาคนหนึ่งครับ กลายเป็นอาชญากรลักพาตัวเด็ก และเป็นฆาตกรยามค่ำคืน หลายคนรู้จัก Freddy Krueger ในฐานะปีศาจที่มีใบหน้าที่ไหม้เกรียม และสามารถฆ่าคนในฝันได้ แต่คุณเคยสงสัยไหมครับว่าอะไรคือสิ่งที่บิดเบี้ยวที่ชายคนหนึ่งเนี่ยกลายเป็นอสุรกายที่แม้แต่ความตายก็หยุดเขาไม่ได้ เรื่องราวของเขาไม่ได้เริ่มต้นที่ถนนเอ็มครับ แต่มันเริ่มต้นที่โรงพยาบาลจิตเวชเวสตินฮิลล์ที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง กับเหตุการณ์สยดสยองที่ไม่มีใครอยากจดจำ อแมนดา ครูเกอร์ แม่ของเฟรดดี้ หรือที่รู้จักกันในนามซิสเตอร์แมรี่เฮเลนา เธอเป็นพยาบาลที่โชคร้ายที่ถูกขังอยู่ในห้องคุมขัง ที่เต็มไปด้วยคนไข้โรคจิตกว่าร้อยคน เป็นเวลาหลายวัน และจากนรกแห่งนั้น เฟรดดี้ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นครับ เขาถูกขนานนามว่าเป็นลูกชายของคนบ้าเรือนร้อย เด็กคนหนึ่งที่ไม่ได้เกิดมาจากความรัก แต่เกิดมาจากความเจ็บปวด ความวิปริต และความใคร่ทางเพศ หลังจากนั้นเฟรดดี้ถูกส่งไปยังสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า ก่อนจะถูกรับไปเลี้ยง โดยพ่อบุญธรรมขี้เหล้าที่ชื่อว่ามิสเตอร์อันเดอร์วูด ที่นั่นเขาไม่ได้เรียนรู้เรื่องความเมตตา สิ่งที่เขารู้จักเพียงอย่างเดียวคือความรุนแรง บ้านที่ควรจะเป็นที่ปลอดภัย แต่เขากลับถูกทุบตี ถูกทารุณกรรมอย่างสาหัส ที่โรงเรียนเขาถูกเพื่อนๆกลั่นแกล้ง และล้อเลียนเรื่องชาติกำเนิด ซึ่งแรงกดดันเหล่านั้นค่อยๆบิดเบี้ยวในจิตใจของเด็กผู้ชายที่อ่อนแอ ให้กลายเป็นบางสิ่งที่น่ากลัวเกินกว่าจะเยียวยาครับ สัญญาณแรกของปีศาจก็ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อเฟรดดี้เริ่มฆ่าสัตว์เลี้ยงในห้องเรียน และสิ่งที่สยองยิ่งกว่า คือการที่เขาเริ่มกรีดผิวหนังของตัวเอง และในตอนนั้นเขาค้นพบว่าความเจ็บปวดคือสิ่งเดียวที่เขาสามารถควบคุมได้ ความแค้นของเฟรดดี้สุกงอมจนถึงขั้นขีดสุดในวัยรุ่น เขาตัดสินใจปิดบัญชีแค้นกับพ่อบุญธรรมที่ทารุณเขามาโดยตลอดด้วยมีดโกนในมือ และในวินาทีนั้นเอง เขาก็ได้ลิ้มรสอำนาจเหนือชีวิตของคนอื่นเป็นครั้งแรก ตั้งแต่นั้นมาเด็กชายผู้น่าสงสารก็หายไป เหลือไว้เพียงแต่ชายคนหนึ่งที่หลงใหลในการสร้างความเจ็บปวดให้กับผู้ที่อ่อนแอกว่า ดั่งคำของพี่ฟาโรห์ที่เคยพูดไว้ครับ ไม่มีใครเกิดมาเป็นปีศาจ มนุษย์เราเรียนรู้โลกผ่านสิ่งที่ได้รับในวัยเด็ก ซึ่งสำหรับเฟรดดี้โลกไม่ได้มอบอ้อมกอดให้กับเขาครับ แต่มันมอบรอยแผลเป็น เมื่อความเจ็บปวดคือภาษาเดียวที่เขาได้รับในวัยเยาว์ เขาจึงเติบโตมาเพื่อพูดภาษานั้นกับเด็กคนอื่นๆ เขาไม่ได้ฆ่าเพียงเพื่อความแค้น แต่เขาฆ่าเพื่อเยียวยาปมด้อยที่ถูกทำให้กลายเป็นเหยื่อมาตลอดทั้งชีวิตครับ และถ้าเกิดว่าเรามองผ่านเลนส์ของอาชญาวิทยาและจิตเวชศาสตร์ครับ พัฒนาการของ Freddy Krueger ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่มันสามารถอธิบายได้ อย่างแรกคือวงจรของการส่งต่อความรุนแรง หรือ Cycle of Violence ในทางจิตวิทยา เด็กที่ถูกทารุณกรรมอย่างหนัก มักเติบโตไปในสองทาง ทางหนึ่งกลายเป็นคนที่หวาดกลัวสังคม และแตกสลายจากภายใน ส่วนอีกทางหนึ่งกลายเป็นผู้ส่งต่อความรุนแรง เหมือนที่เขาเคยได้รับมา เฟรดดี้ถูกพ่อบุญธรรม มิสเตอร์อันเดอร์วูดเฆี่ยนตีและทารุณด้วยเข็มขัดและของมีคม เขาเรียนรู้ตั้งแต่ยังเด็กว่าความเจ็บปวดคืออำนาจ เมื่อเขาไม่ได้มีอำนาจเหนือชีวิตตัวเองในฐานะเหยื่อ เขาจึงสร้างอำนาจขึ้นมาใหม่ ด้วยการทำให้ผู้อื่นกลายเป็นเหยื่อแทน อีกสัญญาณหนึ่งที่อันตรายมากครับ คือพฤติกรรมทารุณกรรมสัตว์ของเขา หรือ Animal Cruelty เฟรดดี้เริ่มจากการฆ่าสัตว์เล็กๆในห้องเรียน และนี่คือสัญญาณเตือนคลาสสิกครับ ของบุคคลที่มีแนวโน้มเป็นไซโคพาธมันสะท้อนถึงการขาดความเห็นอกเห็นใจและความต้องการ เป็นการทดสอบความรู้สึกของการมีอำนาจเหนือความตาย ต่อมาคือกลไกการป้องกันตนเองที่บิดเบี้ยว หรือ reaction formation แทนที่เฟรดดี้จะพยายามหนีจากความเจ็บปวด เขากลับเลือกที่จะหลอมรวมตัวเองให้กับความเจ็บปวดนั้น การที่เขากรีดผิวหนังตัวเองในวัยเด็ก ไม่ใช่เพื่อจบชีวิตตัวเขาเองครับ แต่มันคือการฝึกให้ตัวเองด้านชาต่อความทรมานนั้น เพื่อที่เขาจะได้อยู่เหนือความกลัว และเมื่อเขาไม่กลัวความเจ็บปวดอีกต่อไป เขาก็จะควบคุมความเจ็บปวดของคนอื่นได้อย่างสมบูรณ์ และตลอดชีวิตของเขาครับ เฟรดดี้แสดงอาการของบุคลิกภาพแบบต่อต้านสังคม หรือ Antisocial Personality Disorder อย่างชัดเจนครับ เขาไม่มีความรู้สึกผิด ไม่มีสำนึกของผิดชอบชั่วดี ต่อการกระทำอันโหดร้ายของตัวเอง แม้จะฆ่าเด็กไปแล้วมากมายก็ตาม เขาก็ไม่เคยแสดงความเสียใจ ตรงกันข้ามครับ เขากลับมีความสุข และภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำ ราวกับมันเป็นงานศิลปะชิ้นเอกของเขาครับ ในชีวิตประจำวัน เขาสวมหน้ากากทางสังคม หรือที่เรียกว่า Mask of Sanity เขาแต่งงาน มีครอบครัว และทำงานเป็นภารโรงในโรงเรียน เพื่อหลอกล่อให้คนอื่นเชื่อว่าเขาเป็นคนธรรมดา และน่าไว้วางใจ หน้ากากนี้ทำให้เขาเข้าถึงเหยื่อได้ง่ายโดยไม่มีใครสงสัยเขาแกล้งทำเป็นคนดีเป็นมิตรได้อย่างแนบเนียนจนทั้งเด็กและผู้ปกครองนั้นเชื่อใจเขาอย่างสนิทใจและที่สำคัญที่สุดครับเฟรดดี้มองมนุษย์คนอื่นโดยเฉพาะเด็กๆเป็นเพียงแค่วัตถุหรือว่าของเล่นสำหรับระบายความต้องการทางจิตที่บิดเบี้ยวของตัวเองเขาไม่มีความเห็นอกเห็นใจไม่เข้าใจความเจ็บปวดของคนอื่นและไม่เคยมองว่าชีวิตของมนุษย์มีคุณค่าใดๆสำหรับเขาการฆ่าคนไม่ต่างจากการเล่นเกมหรือสนองความต้องการส่วนตัวซึ่งทั้งหมดนี้คือภาพของบุคคลที่มีความผิดปกติทางจิตใจอย่างรุนแรงครับ และอย่างที่เรารู้กันดี Freddy Krueger ไม่ใช่แค่ฆาตกรธรรมดาแต่เขาคือปีศาจแห่งความฝันและเจ้าของสนามล่าในยามค่ำคืนในโลกแห่งความฝันนั้นเขาคือพระเจ้าที่ไม่มีใครต่อกรเขาได้และเขาสามารถฆ่าคนได้แม้ในขณะที่เหยื่อกำลังหลับอยู่ที่บ้านของตัวเองก็ตามพลังของเฟรดดี้นั้นทำงานภายใต้กฎและมีเงื่อนไขชัดเจนครับเขาจะเข้าไปในความฝันของเหยื่อได้ก็ต่อเมื่อพวกเขาหลับเท่านั้นและเข้าสู่ช่วง อาร์ อี เอ็ม Sleep ช่วงที่สมองทำงานเข้มข้นที่สุดและเป็นช่วงที่ฝันชัดเจนที่สุดเมื่อเหยื่อก้าวเข้าสู่โลกแห่งความฝันเฟรดดี้จะมีอำนาจเหนือทุกสิ่งเขาบิดเบือนความจริงได้เปลี่ยนสภาพแวดล้อมได้สร้างสถานการณ์น่าสะพรึงกลัวได้และเล่นกับจิตใจของเหยื่อได้อย่างไร้ขีดจำกัดไม่ว่าจะเป็นการทำให้พื้นกลายเป็นหลุมลึกผนังกลายเป็นเนื้อและเลือดหรือแม้แต่เปลี่ยนร่างกายของตัวเองให้มีรูปร่างประหลาดตามที่ต้องการครับแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่แค่ภาพหลอนในความฝันแต่มันคือกฎแห่งแรงสะท้อนครับอย่างที่เราพูดไปคือถ้าเหยื่อถูกฟันในฝันร่างจริงที่นอนอยู่บนเตียงก็จะมีบาดแผลเกิดขึ้นด้วยและถ้าเหยื่อตายในความฝันหัวใจในโลกความเป็นจริงนั้นก็จะหยุดเต้นตามไปด้วย นี่คือเหตุผลที่ทำให้เฟรดดี้กลายเป็นนักฆ่าที่อันตรายและเราจะหลบหนีจากเขาได้ยากครับในโลกความเป็นจริงไม่ทิ้งหลักฐานทางกายภาพที่เชื่อมโยงเขากับการฆาตกรรมซึ่งตำรวจและผู้ใหญ่จึงไม่เชื่อว่าคนเนี่ยสามารถถูกฆ่าในความฝันได้ทำให้เหยื่อต้องต่อสู้เพียงลำพังท่ามกลางความสิ้นหวังและความกลัวที่ทวีขึ้นทุกคืนครับ แต่ว่ายังไงก็ตามครับแม้เฟรดดี้จะมีพลังมหาศาลในโลกแห่งความฝันนั้นแต่พลังของเขาเนี่ยก็มีข้อจำกัดอยู่ข้อแรกเลยคือเขาไม่สามารถทำร้ายใครในโลกความจริงได้โดยตรงครับเขาต้องรอให้เหยื่อหลับก่อนถึงจะมีอำนาจเหนือพวกเขาได้ซึ่งหมายความว่าถ้าเหยื่อยังตื่นอยู่นั้นพวกเขาก็จะปลอดภัยแต่ปัญหาก็อย่างที่ทุกคนรู้กันดีครับมนุษย์เราไม่สามารถอดนอนได้ตลอดไปหลังจาก สามถึงสี่ วันแล้วร่างกายจะอ่อนแอจิตใจจะเริ่มหลอนและในที่สุดเราก็จะหลับไม่รู้ตัวครับทำให้เหยื่อเนี่ยตกอยู่ในอันตรายอีกครั้งหนึ่งข้อจำกัดถัดมาคือพลังของเฟรดดี้ขึ้นอยู่กับความกลัวของเหยื่อด้วยครับยิ่งเหยื่อกลัวมากขึ้นเท่าไหร่เขาก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นแต่ถ้าเหยื่อสามารถเอาชนะความกลัวและไม่เชื่อในอำนาจของเขาพลังของเฟรดดี้ก็จะอ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัดครับจุดอ่อนที่สำคัญที่สุดของเขาคือการที่สามารถถูกดึงเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริงได้ถ้าเหยื่อจับหรือว่าแตะต้องเขาในขณะที่กำลังฝันอยู่แล้วตื่นขึ้นมาพร้อมกับยังจับเขาไว้เฟรดดี้ก็จะถูกดึงเข้ามาสู่โลกจริงด้วยครับและเมื่อเขาเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริงเขาก็จะเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่สามารถถูกทำร้ายและฆ่าได้เหมือนคนทั่วไปเขาจะไม่มีพลังวิเศษอีกต่อไปต้องพึ่งพาความแข็งแกร่งทางกายภาพเพียงเดียวเท่านั้นและนี่คือช่องทางเดียวที่เหยื่อสามารถเอาชนะเขาได้ แต่การจะทำแบบนั้นครับต้องอาศัยความกล้ามหาศาลในการควบคุมตัวเองในขณะที่ฝันอยู่และจังหวะเวลาที่พอดีซึ่งแทบเป็นไปได้ยากมากครับสำหรับคนที่กำลังตกอยู่ในความหวาดกลัวอย่างสุดขีดในความฝันของเขาอีกกฎหนึ่งคือโลกแห่งความฝันคือเฟรดดี้ต้องการพลังงานจากความกลัวครับและการจดจำของผู้คนเพื่อดำรงอยู่ถ้าทุกคนลืมเขาหรือไม่กลัวเขาอีกต่อไปพลังของเขาก็จะค่อยๆจางหายไปและเขาอาจจะถูกขับไล่กลับสู่นรกอีกครั้งหนึ่งซึ่งจะคล้ายๆกับเพนนีไวส์เลยครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องกลับมาฆ่าลูกหลานของคนที่ฆ่าเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะเขาต้องการให้ผู้คนจดจำและกลัวเขาอยู่เสมอความกลัวคือเชื้อเพลิงที่ทำให้เขามีชีวิตอยู่และยิ่งเขาสร้างความเสียวสยองได้มากเท่าไหร่เขาก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นดังนั้นการต่อสู้กับเฟรดดี้จึงไม่ใช่แค่การต่อสู้ทางกายภาพเพียงอย่างเดียวครับแต่มันคือการต่อสู้ทางจิตใจการเอาชนะความกลัวและการไม่ยอมให้ความทรงจำของเขาดำรงอยู่ในใจของผู้คนตลอดไป แม้ว่า Freddy Krueger จะเป็นปีศาจเหนือธรรมชาติในภาพยนตร์ครับแต่ตัวละครนี้เนี่ยไม่ถือกำเนิดจากจินตนาการล้วนๆนะครับเพราะเวสคาเวนผู้สร้างและผู้กำกับนั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์จริงที่น่ากลัวไม่แพ้ในหนังครับซึ่งมันคือเหตุการณ์คดีการตายปริศนาในยามหลับที่เรียกว่า เอส ยู เอ็น ดี เอส หรือชื่อเต็มก็คือ Sudden Unexplained Nocturnal Death Syndrome เวสคาเวนเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเขาได้ไอเดียจากการอ่านข่าวหนังสือพิมพ์ Los Angeles Times ครับเกี่ยวกับผู้อพยพจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะชาวกัมพูชาและเวียดนามที่ลี้ภัยไปที่สหรัฐอเมริกาในช่วงปี เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ครับครอบครัวหนึ่งเล่าว่าลูกชายของพวกเขาเนี่ยกลัวการนอนหลับอย่างรุนแรงและพยายามฝืนตื่นอยู่หลายวันเพราะฝันร้ายซ้ำๆเด็กชายบอกว่ามีบางสิ่งกำลังไล่ล่าเขาในความฝันและต้องการสังหารเขาจนกระทั่งคืนหนึ่งเขาไม่สามารถอดนอนอีกต่อไปครับเขาเผลอหลับไปและพ่อแม่ได้ยินเสียงกรีดร้องกลางดึกและเมื่อวิ่งเข้ามาดูพวกเขาก็พบว่าลูกชายของพวกเขาเสียชีวิตแล้วครับทั้งที่ไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายเลยแม้แต่น้อยต่อมาศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งสหรัฐอเมริกาครับหรือ ซี ดี ซี รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุในขณะหลับลักษณะของผู้เสียชีวิตคล้ายกันอย่างน่าประหลาดครับคือเป็นเพศชายอายุเฉลี่ยราวๆประมาณ สามสิบสาม ปีไม่มีประวัติโรคเรื้อรังและทั้งหมดเสียชีวิตในช่วงกลางคืนครับระหว่างสี่ทุ่มถึงแปดโมงเช้าการชันสูตรพบเพียงว่าหัวใจมีสัญญาณของความเครียดบางอย่างโดยสาเหตุการตายถูกบันทึกว่าเป็นภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะแต่ไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมคนที่ดูแข็งแรงถึงเสียชีวิตกระทันหันในลักษณะนี้ครับอาการนี้จึงถูกตั้งชื่อว่า เอส ยู เอ็น ดี เอส ครับหรือภาวะเสียชีวิตกระทันหันในเวลากลางคืนโดยไม่ทราบสาเหตุสิ่งที่ทำให้เวสคาเวนสนใจเป็นพิเศษครับคือความเป็นไปได้ที่ผู้เสียชีวิตเหล่านี้อาจเผชิญบาดแผลทางจิตอย่างรุนแรงจากเหตุการณ์ในบ้านเกิดของตัวเองซึ่งหากย้อนกลับไปในปี เจ็ดสิบห้า ครับหลังโพลพอตหรือเขมรแดงยึดครองพนมเปญพวกเขาบังคับประชาชนให้ออกจากเมืองส่งไปทำงานในชนบทและพยายามสร้างสังคมคอมมิวนิสต์บริสุทธิ์ด้วยการทำลายทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับศาสนาการศึกษาและทุนนิยมพื้นที่เกษตรจำนวนมากกลายเป็นสถานที่สังหารหมู่โดยเฉพาะทุ่งสังหารเจืองเอกใกล้เมืองหลวงมีผู้เสียชีวิตราวๆประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สอง ล้านคนก่อนที่กองทัพเวียดนามจะยึดพนมเปญในปี เจ็ดสิบเก้า ครับและขับไล่เขมรแดงไปที่ชายแดนไทยแรงบันดาลใจในการสร้าง Freddy Krueger ไม่ได้มาจากคดีผู้อพยพที่เสียชีวิตในยามหลับเพียงอย่างเดียวครับแต่มันยังฝังรากลึกในความทรงจำวัยเด็กของเวสคาเวนด้วย เขาเล่าว่าย้อนกลับไปตอนที่เขาเจ็ดขวบครับ วันหนึ่งเขานั่งอยู่ในบ้าน และมองออกไปนอกหน้าต่าง เขาเห็นชายแก่คนหนึ่งสวมเสื้อคลุมและหมวกเฟโดราเดินไปเดินมาบนถนนอย่างเชื่องช้า รูปร่างและท่าทางของชายคนนั้นดูแปลกประหลาดและน่ากลัวมากครับ จนเขาที่เป็นเด็กน้อยรู้สึกไม่สบายใจ แต่สิ่งที่ทำให้ภาพนั้นกลายเป็นฝันร้ายจริงครับ คือจู่ๆชายคนนั้นเนี่ยก็หยุดเดิน แล้วหันมองตรงมาที่หน้าต่างที่คาเว่นยืนอยู่ครับ และจ้องเขาด้วยสายตาที่เย็นชาและน่าสะพรึงกลัว คาเว่นเล่าว่าเขารู้สึกเหมือนสายตานั้นทะลุเข้าไปในจิตวิญญาณของเขาครับ ความกลัวในวินาทีนั้นมันรุนแรงมาก จนเขาไม่กล้าขยับตัวเลย หลังจากจ้องกันอยู่ครู่หนึ่งครับ ชายคนนั้นก็เดินออกไปอย่างช้าๆราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ภาพและความรู้สึกในวันนั้นไม่เคยจางหายไปจากใจของเขาเลยครับ หลายปีต่อมาคาเว่นนำประสบการณ์ในวัยเด็กครั้งนั้น มาใช้เป็นต้นแบบของตัวละครหมวกเฟโดราที่ Freddy Krueger สวมใส่ครับ ซึ่งได้แรงบันดาลใจตรงมาจากหมวกของชายคนนั้น และกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดของตัวละครตัวนี้ครับ นอกจากนี้คาเว่นยังต้องการให้เฟรดดี้ดูแตกต่างจากฆาตกรในหนังสยองขวัญยุค แปดสิบ ครับ ที่มักใส่เสื้อผ้าสีมืดหรือหน้ากากสีขาว เขาจึงเลือกเสื้อสเวตเตอร์ลายแดงเขียว ซึ่งเป็นสีที่ตัดกันอย่างรุนแรงครับ และสร้างความรู้สึกไม่สบายตา คาเว่นอธิบายว่าเขาเคยอ่านบทความทางวิทยาศาสตร์ที่บอกว่าสีแดงและสีเขียวนั้น เป็นสองสีที่ดวงตาของมนุษย์ ประมวลผลได้ยากที่สุดเมื่ออยู่ใกล้กัน การใช้สีคู่นี้ครับจึงเป็นการรบกวนทางจิตใจของผู้ชมโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ส่วนชื่อ Freddy Krueger ก็มีที่มาซับซ้อนกว่าที่เราคิดครับ คาเว่นเขาเล่าว่าเขาเลือกชื่อเฟร็ดหรือเฟรดดี้มาจากชายคนหนึ่งที่เคยรังแกเขา และทำให้เขากลัวตอนอยู่โรงเรียนครับ การใช้ชื่อนี้จึงเป็นการเอาความกลัวในวัยเด็กมาผนวกกับตัวละครตัวนี้ อีกทั้งชื่อเฟรดดี้ยังฟังดูธรรมดาและเป็นมิตร ไม่ได้ฟังดูน่ากลัวเลย ซึ่งยิ่งสร้างความขัดแย้งระหว่างชื่อที่ดูไม่อันตรายครับ กับการกระทำอันโหดเหี้ยมของตัวละครตัวนี้ ส่วนนามสกุลคูเกอร์ถูกขยายมาจากชื่อครักครับ ซึ่งเป็นตัวร้ายหลักในหนังเรื่องแรกของเวสคาเวนอย่าง Last House on the Left ในปี เจ็ดสิบสอง และนามสกุลที่มีรากมาจากเยอรมัน ก็ช่วยเสริมความรู้สึกความเป็นต่างชาติ และความลึกลับให้กับตัวละครนี้มากขึ้นไปอีกครับ แม้แต่ใบหน้าไม่เกรียมของเฟรดดี้ก็มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ คาเว่นต้องการให้ผิวหน้าที่ถูกทำลายนี้ สะท้อนถึงความเสียหายทางจิตวิญญาณและความชั่วครับ ที่อยู่ภายในจิตใจของเขา ทีมงานต้องสร้างผิวหนังที่ดูเหมือนถูกไฟไหม้จนละลาย เปิดเผยเนื้อเยื่อและโครงกระดูกใต้ผิวนั้น รูปลักษณ์นี้ไม่เพียงแต่ทำให้คนดูสะดุ้งกลัวครับ แต่มันยังเป็นสัญลักษณ์ของความแค้นที่ไม่มีวันมอดดับในจิตใจของเฟรดดี้การผสมผสานระหว่างประสบการณ์ส่วนตัว การออกแบบที่พิถีพิถัน และความเข้าใจในจิตวิทยาของความกลัว ทำให้ Freddy Krueger ไม่ใช่แค่ตัวละครฆาตกรธรรมดาตัวหนึ่ง แต่กลายเป็นปีศาจที่มีมิติ มีความลึก และน่าจดจำที่สุดตัวหนึ่ง ในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์สยองขวัญครับ และนี่คือเรื่องราวของ Freddy Krueger ปีศาจในฝันร้ายที่กลายเป็นตำนานแห่งความหวาดกลัว มานานนับกว่า สี่สิบ ปี จากเด็กชายที่ไม่มีใครต้องการ สู่ฆาตกรที่โหดเหี้ยม และในที่สุดก็กลายเป็นปีศาจที่ไม่มีวันตาย และ Freddy Krueger ไม่ใช่แค่ตัวละครในหนังสยองขวัญ แต่คือสัญลักษณ์ของความหวาดกลัวที่ฝังลึกที่สุดของมนุษย์ครับ ความกลัวที่ว่าเราอาจจะไม่ปลอดภัย แม้แต่ในความฝันของตัวเอง และสิ่งที่ทำให้เฟรดดี้น่ากลัว ไม่ใช่แค่กรงเล็บโลหะหรือใบหน้าที่ไหม้เกรียม แต่คือความจริงที่ว่าเขาเกิดมาจากความผิดพลาดของผู้ใหญ่ ความล้มเหลวของระบบกฎหมาย และการตัดสินใจที่ผิดพลาดของพ่อแม่ เขาคือผลพวงของความรุนแรงที่วนเวียนไม่รู้จบ และเป็นเครื่องเตือนใจว่า บางครั้งการแก้แค้นไม่ได้สร้างความยุติธรรมครับ แต่มันกลับสร้างปีศาจตัวใหม่ที่เลวร้ายกว่าเดิม แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดครับ คือเรื่องราวจริงเบื้องหลังของตัวละครตัวนี้ ผู้อพยพที่หนีจากสงคราม และการเสียชีวิตอย่างลึกลับในยามหลับ ราวกับถูกฝันร้ายจากอดีตไล่ล่าจนถึงที่สุดครับ ความเจ็บปวดและบาดแผลทางจิตใจที่พวกเขาแบกรับมา หนักหนาจนอาจจะฆ่าชีวิตของพวกเขาได้จริง และนี่คือเครื่องเตือนใจว่า บางครั้งเรื่องราวจริงๆก็น่ากลัวกว่าเรื่องราวในหนังอีกครับ กว่า สี่สิบ ปีผ่านไปแล้ว นับตั้งแต่ Freddy Krueger ปรากฏตัวครั้งแรกบนจอภาพยนตร์ในปี แปดสิบสี่ แต่เขายังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนทั่วโลก ไม่ว่าคุณจะเกิดมาก่อนหรือหลังยุคทองของเขา ทุกคนต่างรู้จักชายใส่เสื้อลายแดงเขียว หรือบางทีก็เป็นเสื้อดำแดง สวมหมวกเฟโดราและมีกรงเล็บโลหะ เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมป๊อป เป็นไอคอนที่ไม่มีวันตาย และเป็นเครื่องเตือนใจของเราว่า ความกลัวนั้นไม่เคยจางหายไปไหน มันแค่รอวันที่เราหลับตาลง และกลับมาหลอกหลอนเราอีกครั้งหนึ่งครับ ดังนั้นคืนนี้ก่อนที่คุณจะเข้านอนเนี่ย ลองนึกถึง Freddy Krueger สักหน่อยครับ และอย่าลืมว่าถ้าคุณหลับไป เขาอาจจะรอคุณอยู่ในความฝันก็ได้ แต่ไม่ต้องกังวลมากเกินไปครับ เพราะนี่เป็นแค่เรื่องในหนังหรือเปล่านะ หรือว่าในขณะที่ทุกคนกำลังดูคลิปนี้อยู่ ทุกคนอาจจะฝันอยู่ก็ได้นะครับ Welcome to my nightmare จาก Freddy Krueger ครับ